ที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับ สุดยอดความอลังการครับ สุดยอดเลยครับ อันนี้ทับหลังนะครับ นี่ทับหลัง ทับหลัง พื้นจะปูด้วยศิลาแลงนะครับ ศิลาแลง อันนี้สระน้ำ รอบปราสาทเลยนะครับ สุดยอดความอลังการ ถ้าสมัยเริ่มต้นสมัยนั้นจะสวยขนาดไหนครับเนี่ย คิดดูก็แล้วกันครับ ความยิ่งใหญ่อลังการของความศรัทธาที่มีต่อสิ่งที่เคารพรัก ความศรัทธาในสิ่งที่เชื่อถือ สุดยอดอลังการครับ นี่ปราสาทเมืองต่ำนะครับ นี่จะเป็นน้ำ น้ำรอบปราสาทเลยนะครับ ดูทับหลังนะครับ ที่ยังเหลือ พอให้ดู พอให้เห็นได้ สวยครับ สวย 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 โอ้โห พื้นล่างจะเป็นศิลาแลงนะครับ จะปูพื้นด้วยศิลาแลง เอาศิลาแลงรองพื้นก่อน ทำเป็นฐานแรก พอขึ้นมาก็เป็นอิฐทรายครับ อิฐทราย อิฐทรายแดง ความยิ่งใหญ่ ดูการแกะสลักซุ้มประตูโค้ง โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ทางเข้ามา ถ้าสมัยยังคงสมบูรณ์จะสวยขนาดไหนครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดความอลังการในศิลปะ ทางขึ้นลงสูงเหมือนกันครับ นี่แบบจำลองนะครับเนี่ย แบบจำลอง พระจำลอง ปราสาทประธาน ปราสาทเมืองต่ำ สุดยอดเนาะตาเนาะ
ครับ ครับ ถ่ายไปดูได้
ครับ เขาแกะสลักยังไง
คนสมัยก่อน
เนาะ ผมสงสัยว่าเนี่ย เขาเอาอะไรทำเนี่ย เนี่ย
ผมไม่ทราบนะ แต่ผมยังนึกว่า เออ มันเป็นยังไง แต่ก็ทำได้ขนาดนี้อะ
เออ ขนาดเราทุกวันนี้เรายังทำไม่ได้เลยนะ
เนี่ย แล้วนะ
โอ้
มีลาย มีลาย
ใช่
เออ
เหมือนกับ
ของมันก็
เหมือนกับเอาปูน เหมือนกับเอาดินเหนียวปั้นเอานะ
แต่ไม่ใช่นะ
ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เป็น
เป็นเอกลักษณ์
เป็นเขาเรียกกันเป็นหินทรายแดงนะ หินทรายสีชมพูอะ
คนเมื่อก่อนนี่
สุดยอดเลยเนาะ
โอ้ สุดยอดแล้วก็
โอ้โห แล้ววิจิตร แล้วเนี่ย เขาแกะสลักได้ไงเนี่ย เนี่ย สวยเนาะ
ทำได้ยังไง ทำได้ยังไงนะ คนเมื่อก่อนนะ
โอ้โห
เครื่องมือไฟฟุ้งไฟฟ้าเดี๋ยวก็ไม่มีนะ เดี๋ยวนี้มาทำ มันก็ทำวิจิตรมาก
เมื่อ 1,000 กว่าปีที่แล้วนะ เป็นพันปีนะเนี่ย
เป็น
แล้วเขาแกะสลักยังไงเนี่ย ผมงงอยู่เนี่ย เหมือนปูนปั้นเลยเนาะ
ไม่
ทำได้สวยเนาะ
ไม่ต้องอื่นนะ ดูนี่ดิ เอามายังไงน่ะ
ศิลาแลง ศิลาแลง
เฮ้ย ทำยังไงถึงมา
เขาเอาศิลาแลงมาเป็นฐาน แล้วก็เอาไอ้อิฐทรายแดงวางไว้ข้างบน ฐานจะวางด้วยศิลาแลง เพราะว่าศิลาแลงมันหาง่าย มันหาง่ายแล้วก็คล้ายๆกับว่าไม่ต้องไปขนไกล แต่ว่าพวกอิฐทรายแดงมันขนมาไกลเนาะ ยอมรับเลยอะ
นี่ว่าต้องแตะ ต้องสลัก ต้องสกัด
เขาทำยังไงให้มันเป็นสี่เหลี่ยมได้เนี่ย
เออ นั่นดิ
ขนาดเราเอาค้อนทุบ ค่อยๆยังแตกพังเลย อันนี้ทำไม่แตกอะ
ทำไม่แตกอ่ะ คนเมื่อก่อนอ่ะ
สุดยอดเลยเนาะ
ยังไง ทำได้ยังไงนะ
เนี่ย หน้าตาเนาะ ปูนปั้นเนี่ย เขาปั้นยังไง ทำยังไง ให้มันเป็นรูปร่างแล้วไม่แตกไม่เสียหาย โอ้ สุดยอดหน้าตาเนาะ
คนเมื่อก่อนความประณีตนะ
แล้วต้อง เขาเรียกว่าอะไร ต้องมีความอดทน วิทยา
อดทน พรสวรรค์ของคนเมื่อก่อน การทำมันต้องมีแบบมีแป้นนะเมื่อก่อนนะ เอามาทำนั่นน่ะไม่ได้แล้ว
คนที่ออกแบบมาคิดได้ไง
คิดได้ยังไง
แล้วยกขึ้นยังไง
เด็กยกขึ้นได้ยังไงนะ
แต่ละก้อนเนี่ยเป็นตันนะ
ใช่ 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 ใช่
เนาะตา ขึ้นได้ไง
แต่มาเรียงมาซ้อนเป็นรูปเป็นอะไร
เนี่ย แต่ละก้อนนะเป็นตันนะ
เป็น โอ้ เก่งมากนะ
โอ้ สุดยอดนะครับเนาะ
สุดยอด สุดยอด
โอ้ สุดยอดของฝีมือช่างสมัยโบราณครับ